ร่มเย็นนะนี่แบบอยู่กลางแจ้งนะ
ครับ กลางแจ้งเลยพี่
คือตอนนี้เนี่ยเราอยู่กลางแจ้งประมาณแบบว่าเที่ยงเที่ยงนะ
ครับกำลังจะเที่ยงแล้วครับ
แต่แบบว่าอากาศยังเย็นนะครับ
<laughs>
เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะอากาศดีมากแล้ววิวสวยมากเลยอันนี้คือเขาแกะแล้วก็ยกเอามาวางใช่ไหม
ครับ เปล่าพี่นี่คือเป็นหินที่หล่นลงมาจากภูเขาข้างบนเป็นหมื่นๆปีแล้วครับแล้วก็เหมือนหินทั่วไปครับเหมือนหินเราเนี้ย
เอาเหมือนหินเป็นก้อนเป็นอะไรอย่างนี้
ครับแล้วทีเนี้ยก็เขาก็จะมาแกะอีกทีนึงครับ
คือแกะกันที่สถานที่นี้เลยนะครับ
แกะตรงนี้เลยฮะครับผม
แกะเป็น รูปของหลวงปู่ทวดนะครับเป็นองค์ลอยตัว
ครับผม วัดถ้ำผาแด่นก็ถือว่าเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่เลยนะครับหลายๆคนก็ยังไม่รู้จักว่ามีสถานที่นี้นะครับซึ่งสวยงามมากครับแล้วก็บริเวณรอบๆนี้คือมองยังไงก็ ไม่เหมือนอีสานครับมันเป็นบรรยากาศที่ สูงแล้วก็เย็นสบายซึ่งถ้าไม่ใช่หน้าหนาวก็ยังเย็นสบายเหมือนเดิมครับ
นี่มันมอง นี่เข้ามาในนี้ลมเย็นเลยนะ
เย็นมากเลยพี่นี่หน้าหนาว ถ้าหน้าหนาวคือบวกเพิ่มไปอีกแต่ถ้าเกิดว่ามาหน้าร้อนก็ยังเย็นเหมือนเดิม นี่ก็เป็นหิน
อัน จุดแรกใช่ไหมอันนี้เฮ้ยสวยไป
จุดแรกครับเนี่ย นี่คือเจ้าอาวาสครับเป็นพระอาจารย์ที่เป็นคนสร้างวัดถ้ำผาแด่นครับ
โอ้เหรอครับ นมัสการ <laughs> นมัสการโอ้
นมัสการครับพระอาจารย์ครับ
นมัสการครับอ๋อ
ครับผมเนี่ยครับคือบรรยากาศภาพแกะคือพระอาจารย์เป็นคนคิดแล้วก็อยากจะทำทั้งหมดเลยฮะ
ก็คือเหมือนแบบว่าอยากจะให้แกะให้คนมาดูมาเที่ยวอย่างเงี้ยนะฮะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
อ๋อเหมือนก็เหมือนภาพแกะสลักเวลาที่เขาแกะมาเป็นพันๆปีไงคือแกะแล้วมันยังอยู่ตลอดเงี้ยใช่ไหมพระ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
อาจารย์
แต่ด้วยความ น่าสนใจตรงที่คือหินทุกก้อนไม่ใช่เราไม่ได้คือมาจากธรรมชาติทั้งหมดแล้วก็เราแค่มาแกะเพิ่มเติมให้มันใช่ครับ
ต่อเติม คือมัน ไม่ได้ว่าพระอาจารย์ยกหินมาจากที่อื่นมันไม่มี
มันเป็นหินที่มีอยู่แล้วเราแค่ใช้ประโยชน์จากว่าเราแกะเรื่องราวเกี่ยวกับประติมากรรมทางพุทธศาสนาอะไรไปบ้างอะไรนั้นประมาณนั้น
ครับอย่างนี้ใช้เวลากี่วันกี่เดือน
อันนี้ใช้เวลาอยู่25 วัน
ฮะ
8
แกะอยู่25 วัน
มือแกะ
งั้นขออนุญาต
มือแกะมือขุดครับ
ให้น้องก้องพาผมไปเที่ยวเล่นในวัดต่อนะฮะ
ครับผม ครับพระอาจารย์ครับผม
นะครับนมัสการลาครับ
การนมัสการครับนมัสการ เป็นวัน
อันนี้เป็นพระนอนอยู่ข้างบน
ครับ
พระนอนวันไรพระนอนวันไร
พระนอนวันนอนทุกวันครับ ตอนเย็นต้องนอน
ไม่ใช่ สวยนะ
สวย
เอ้ยนี่พี่ชอบนะความรู้สึกเหมือนอยู่บนยอดดอยอินทนนท์ไงเฮ้ยอากาศมันดี
ครับ <laughs> ครับ
เฮ้ยทำไมพี่มาสกลนครแล้วพี่ไม่ได้มาที่นี่อ่ะ
เมื่อก่อนถ้าเกิดว่าใครที่มาสกลนครเขาก็จะมีพากันไปที่พระธาตุเชิงชุมครับ
เคยไป
พระตำหนักภูพานอย่างเงี้ย หนองหานแล้วก็ขึ้นชื่อหน่อยก็ท่าแร่
น้องหาน ท่าแร่เฮ้ยก็ไป
<laughs> ครับ
ตอนที่ไปบ้านพี่หนุ่มแหม่มก็ไป
แต่ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกที่สถานที่ใหม่ครับขึ้นมาใหม่จริงๆล่าสุดเลย
อ๋อคือตอนนี้คือใครไปใครมาสกลนครต้องมาแวะที่นี่
ครับ ใช่ก็เริ่มรู้จักขึ้นแล้วเนี่ยมีผลไม้
อ๋อ
ขึ้นชื่อของผมด้วยเนี่ยนี่ไม่ได้ขึ้นชื่อกับใครนะขึ้นชื่อกับผมคนเดียวนะ
ฮะ ทำไมอ่ะนี่มันต้นลูกโพ
ไม่ใช่ลูกโพพี่
ลูกโพนี่มันใบโพ
มันโพอีกแบบหนึ่งพี่
นี่ไง นี่ไงใบโพนี่มันก็ห้อยดิ้งดิ่งดิ้งดิ่ง
ถ้าต้นโพอ่ะมันจะเป็นต้นของมันขึ้นมาเลยต้นใหญ่ขึ้นมาเลย แต่นี่คือต้นไฮบ้านผมเรียกต้นไฮซึ่งมันจะเกาะกับต้นไม้ต้นอื่นมันถึงจะเกิดได้
อ๋อนี่นี่นี่
แต่มีลักษณะคล้ายต้นโพเฉย
นี่นี่นี่ อันนี้คือต้นเดิม
ใช่ครับต้นอื่น
แล้ว ต้นไฮเนี่ย
เขามาเกาะ ครับ
มาเกาะอย่างนี้
แล้วตอนนี้เปลี่ยนละเปลี่ยนชื่อละ เปลี่ยนชื่อเป็นมีโชคละไปเกาะที่ไหนมีโชคที่นั่น
อ๋อเหรอ
ครับ
เดี๋ยวมันกินได้จริง
กินได้พี่อาหารหวาน ตอนผมไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ย
ไม่เรื่องจริงปะเนี่ย
เรื่องจริงพี่ทานได้ ทานได้หวาน
ก็ต้องกินตอนอย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ
เนี่ยสุกๆเลยฮะ พี่เชื่อผม พี่อย่าดูเลยพี่ดูถ้าดูเราจะเห็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
มันคือเหมือนมะเดื่อเลยอะ
ใช่ครับ
ข้างในเป็นหนอนน่ะ เนี่ย
ไม่ใช่นอนพี่
เดี๋ยว
ไม่ใช่นอนเลย
แกต้องไปทำเพราะแกบางคนให้ยาผิดพี่ต้องเป็นคนทำ
มันเป็นผลไม้ที่คนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอย่างพวกผมเนี่ยกินกัน แต่จะสูงๆนี้ไม่ได้กินหรอกมันต้นสูง เนี่ยถือว่ามาอยู่ข้างล่างแล้วก็ต้องเก็บกินตามพื้นอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ เอาเหรอ
กินได้แต่ตอนนี้ไม่เก็บแล้วครับผมที่พี่บีออกมาแล้วไม่น่ากินเลย
นี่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 
นี่ครับ
นี่ โห ดูแกะนะครับแกะ
ไม่หมาพี่
อ่อนอ่อนนึกว่าแกะเหมือนมากเฮ้ย
เอาเฮ้ย
<laughs> คือไงอ่ะคือไงอ่ะ
ใจเย็นๆคนบ้านเดียวกันคนบ้านเดียวกันตรงนี้เรียกว่าพญาครุฑเวสสุวรรณครับ
คนบ้านเดียวกัน คือเป็นรูปพญาครุฑ
พญาครุฑครับ
นะครับผมแล้วก็เป็นท้าวเวสสุวรรณถ้าเรารู้จักก็คือท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็จะเป็นคนคอยเฝ้าประตูเฝ้าสมบัติอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็หมายถึงยังห่วงเรื่องเงินอยู่แล้วก็ถ้าพญาครุฑนี่ก็เหมือนแบบสัญลักษณ์ของอำนาจนะ
ครับผม ครับผม
มันเหมือนกับว่าสอนธรรมเรานะครับเหมือนกับว่าคนเราเนี่ยถ้ายึดเขาเรียกอะไร
ยึดติดยังยึดติดอยู่
ยึดอำนาจอยู่ยึดอำนาจ
ครับ ยึดอำนาจ
ยึดเงิน
ยึดติดดีกว่าพี่
ยึดติดอำนาจ
โอเคพี่ยึดอำนาจอย่างเดียวที่มันเป็นยังไงขนลุกยังไง
มัน ดูไม่ดี
มันดูไม่ดี
ยึดติด ในอำนาจ
ครับ
ยึดในเงิน
ใช่ครับ
ถ้ายึดอยู่สองอย่างนี้นะครับ
ก็เข้าถึงพระรัตนตรัยยาก
ครับผมโอ้โห บวชเรียนไหมเนี่ย
บวชเรียนมาบวชเรียนมาครับตั้งแต่เด็กบวชเรียนมาภาษาผมในเพลงก็มีแต่ภาษาบวชทั้งนั้นนะครับภาษาอีสานเดิมๆภาษาบาลีซึ่งหลายคนบอกว่า
เหรอ บาลี
แล้วจะแต่งให้มันฟังยากทำไมเนี่ยหลายคนคิดไม่ถึงว่านี่คือสกลนครจริงไหมเพราะว่าถ้ามองถึงอีสานมันต้องมองถึงความแห้งแล้ง
ครับ
มองถึงความยากลำบากเงี้ยแต่ที่จริงแค่บางส่วนนะครับจริงๆอีสานทุกวันนี้พัฒนาแล้วในหลวงท่านพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันกลายเป็นอุดมสมบูรณ์หมดทุกอย่างเลยครับ เนี่ย
โหอันนี้สวยอ่ะด้านนี้สวยเลยอ่ะ
ที่พี่ถามพระนอนคือวันไหน <laughs> นอนทุกวันเนี่ยท่านมาที่ไหนท่านก็นอนทุกที
นี่คือ ปางไสยญาตินะฮะ
ครับผมแจ่มเลย
ถ้าเห็นก็คือเป็นหินก้อนใหญ่ที่ว่าที่นะฮะมันกลิ้งหล่นลงมาสมัยก่อนนานนมแล้ว
นานมากครับ
แล้วก็พระอาจารย์เห็นแล้วก็เลยมีแนวความคิดว่าแกะสลัก พระนอนนี่แหละ
หัวท่านหันไปทางทิศตะวันออก
คือเศียรของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ
ครับ
หันไปทางนี้เลยก็พระอาทิตย์ขึ้นทางนี้เนี่ยจังหวะนี่คือมีหินอีกก้อนหนึ่งอยู่ข้างบนแล้วก็มีเจดีย์วะ
ครับผม ใช่ใช่ ไม่ใช่
มันจังหวะมันสุดยอด
ไม่ใช่พี่ข้างล่างที่ธรรมชาติข้างบนสร้าง
มันจะไม่ใช่ได้ไงก็มันอย่างเงี้ย
ข้างบนสร้างครับข้างบนสร้าง
อ๋อเหรอ
เพิ่มเติมครับสร้างข้างบนสร้างเพิ่มเติม
อ๋อข้างบนเหมือนทำผมมองแล้วคล้ายๆเลยพระธาตุอินแขวนอะที่พม่านะก็เหมือนว่าเป็นก้อนหินอยู่แล้วก็มีพระธาตุอยู่ด้านบน
อ๋อ เออใช่ใช่ คือด้วยความที่หลายๆคนก็มองว่าอีสานมันน่าจะแห้งแล้งแต่คือมองไปนี่เห็นไหมครับพี่หนองหานเนี่ย หนองหานเป็นแอ่งน้ำจืดที่ใหญ่มากแล้วก็เป็นแหล่งปลาแหล่งเกษตรกรรม
สกลนครนะครับหนองหานนะครับอ๋อ
ครับ หนองหานวิวสวยมากลมเย็น
ด้านล่าง
ตลอดทั้งปีครับ
นี่นะครับถ้าเรามามองด้านนี้ใช่ไหมเราจะเห็น
ครับ
มันต้องยืนด้านนี้ถึงจะเห็นชัดเจน พี่ก้อง
เป็นหินเทพครับ
เอาเป็นหินเทพ
เป็นแกะสลักเทพต่างๆซึ่งพระอาจารย์ท่านก็ประมาณว่าขนาดเทพมีอิทธิฤทธิ์มากมายขนาดไหนแต่ก็ยังไม่หลุดพ้นจากวัฏสงสารอยู่ก็ยังอยู่ยังวนเวียนอยู่
อ๋อ
ครับถึงจะเป็นเทพมีอิทธิฤทธิ์มีอะไรมากมายก็ยังเหมือนเดิม
โอ้โหอันนี้มาก็คือเนี่ยที่บอกเจอรอยพระพุทธบาท4รอยนะครับ
ครับ ครับ
ทางเหนือทางอะไรอย่างนี้จะมีเยอะนะฮะพระพุทธบาท 4รอยก็คือมีรอยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ4พระองค์ก็ประทับกันไว้ตั้งแต่1
ครับผม ครับ
2 3รอพระพุทธเจ้าองค์ที่4ก็อีกประมาณสัก
ครับ
2,000 กว่าปี
ครับ
2,000 กว่าปีก็จะมา ประทับตึ้งเต็มตรงนี้เลย
ครับผมซึ่งอีกในแง่มุมหนึ่งก็เป็นการปฏิบัติธรรมด้วยครับปฏิบัติธรรมให้
ครับ
มีก็4ขั้นไม่ว่าจะเป็นโสดาบันครับผมสกทาคา อนาคามีแล้วก็อรหันตผลครับผม
อ๋อ
4ขั้นซึ่ง
เฮ้ย อันนี้สมกับที่เรียนมาเนี่ยเฮ้ย อ๋อก็คือเหมือนเป็นการก้าวไปในการมรรคผลแต่ละอันแต่ละอันเพื่อบรรลุธรรมนั่นเองนะครับผมเป็นนัยยะ
9 ครับผมครับผมขั้นโสดาบันขั้นต่างๆครับใช่ใช่ครับผม อีกนัยยะหนึ่ง อย่างที่พระอาจารย์ท่านบอกว่าถ้าเกิดว่าถ้ามองมาจาก จากข้างล่าง คำว่าแด่น คำว่าแด่นนี่มันหมายถึงว่า เป็น
เด่นขึ้นมา
เด่นขึ้นมาแล้วก็มีอะไรที่มันแตกต่างกันไปมีสีดำสีขาวซึ่งเรามองมามันจะดูเด่นดูเด่น
อ๋อนู่นตรงนู้นก็เห็นนะฮะ
ตรงนี้ฮะ
ที่นี่ประมาณความสูงประมาณ600นะครับเหนือระดับน้ำทะเลนะฮะก็จะ
ครับ หลายคนเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าแสงอาทิตย์ลงมาเนี่ยยีสูงจะร้อนจริงๆไม่ใช่เลยพี่
จริงๆเย็น
แสงอาทิตย์มันจะลงพื้นก่อนมันค่อยขึ้นมาข้างบนมันก็เลยเย็นครับ
อุ้ย เฮ้ยนี่กี่โมงแล้วเนี่ย
ก็ เที่ยงกว่าๆแล้วพี่
นัดเฮียไว้ไงเฮียกำลังจะมาถึงแล้ว
เอา พี่ไม่ไปดูของแปลกอะไรนี่
เดี๋ยวก่อนไปเร็วไปโอ้โห
เชื่อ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 ไป
ตั้งแต่นั้นละเดินตีเล่ประยุกต์ ชอบท่านี้มากเลย
บ้านหลังนี้ใช้เวลาสร้างงานมากครับ พี่สาว
เฮ้ยนี่ผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมถึงต้องมีเสาประกาศ
ผู้ใหญ่บ้านครับ
เสียงตามสาย
เสียงตามสายบ้านหลังนี้เพิ่งผมเพิ่งมีได้ไม่กี่ปี ตอนเด็กๆผมอยู่ทุ่งนาอยู่เถียงนาอย่างเดียวเลย
บ้านหรือบ่อนเนี่ยถ้าตรงกลางไม่ใช่ข้าวละมึงเอ้ย
เราเล่นบนเสื่อด้วย
ล้อมวง
เขาก็ถามว่าเอาเงินมาจากไหนบอกว่าผมเป็นนักร้องนักร้องอะไรไม่เคยเห็นร้องเพลงเขาเลยถามผมตรงๆค้าหรือเสพ